วันนี้พี่อุ้ยก็มี รายการอาหาร นะที่เราสามารถจะทำได้ระหว่างที่เราอยู่บ้านนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ ยาวนานมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำสาคูไส้หมูกันค่ะ เราก็จะมีไส้นะคะ ที่เราผัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ สาคู ที่เรา แช่น้ำให้มันพองขึ้นมาแล้วนะคะ สาคูก็เป็นสาคูเม็ดเล็ก อย่างนี้นะคะ จะเป็นสีเขียวหรือสีขาวก็ได้นะคะ ถ้าคนที่ชอบเป็นสีเขียวก็ใช้สีเขียวได้ค่ะ ถุงหนึ่งก็ ทำได้เยอะเลยนะคะ อันนี้ที่พี่อุ้ยแช่ไว้มันเป็นสีขาวพอดีไม่ได้เก็บถุงไว้นะคะ ก็เอาเป็นแบบที่เราให้เห็นแช่น้ำประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็จะมาปั้นแล้วก็นึ่งกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรา อยู่ที่บ้านทำทานเองจะดีกว่านะคะ สะอาดปลอดภัย แล้วก็จะมีน้ำถ้วยหนึ่งนะคะ ไว้สำหรับแตะมือ สำหรับไส้ที่เราได้มาแล้วนะคะ อันนี้ เราก็สามารถผัดเองได้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่อุ้ยจะมาสอนในเรื่องของการทำไส้สาคูไส้หมูค่ะ ว่าทำยังไงให้อร่อย สูตรนี้เป็นสูตรที่ ต้องบอกว่าเป็นสูตรของประจำตระกูลเลยนะคะ คุณยายเป็นคนที่ ทำขายมาตั้งแต่พี่อุ้ยยังเล็กๆอยู่นะ คิดดูแค่ตอนนี้คุณยายก็ไม่อยู่แล้ว นะคะ ถ้าอยู่ตอนนี้ก็น่าจะอายุ100 กว่าแล้วนะคะ เราก็มาทำให้ ปั้นนะคะ ปั้นไส้สาคูให้เป็นเม็ดกลมๆวางไว้ก่อนนะคะ เตรียมไว้ก่อน นะ ปั้นอย่างนี้นะคะ ถ้าทำขายเนี่ยเขาอาจจะปั้นเล็กเกินไปนะคะ เม็ดเล็กๆนะคะ แต่ว่าเราทำทานเอง ตามใจเลยค่ะ จะทำให้มันใหญ่ขนาดไหนก็ได้นะคะ เราก็ปั้นเรียงวางไว้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เรา ทำจริงๆแล้วนะคะพี่อุ้ยดูนะคะ นี่ นะ เรียงอย่างนี้เลยนะคะ เป็นก้อนกลมๆ แต่อันนี้เรา สูตรนี้เราไม่ได้ใส่แบะแซนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้เหนียวมาก นะ เราก็ปั้นไม่ต้องกลมมากนะคะ พอให้เราหยิบได้สะดวก นะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มปั้นไส้สาคูกันนะคะ เราก็เอาแป้งมานะคะ อย่าลืมแตะน้ำก่อนนะคะ ให้มือเปียกนะคะ แล้วเราก็แผ่แป้งออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไส้ใส่เข้าไป นะ แล้วก็เอา สาคู ห่อนะคะ ห่อให้มิดเลย อย่าให้เห็นไส้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็คลึง นิดนึงค่ะ ไม่ต้องกลมมากนะคะ ไม่เป็นไร แล้วเราก็วางพักไว้ เราก็ทำไปแบบนี้นะคะ จนกว่าที่จะ หมดไส้ที่เราเตรียมไว้นะคะ แผ่อย่างนี้ ลูกเล็กหรือลูกใหญ่ตามที่เราเตรียมไส้ไว้เลยค่ะ ถ้าเตรียมไส้ไว้ใหญ่เราก็ต้องทำแป้งให้ เยอะนิดนึงนะคะมันจะได้ให้หุ้มไส้ให้หมดเพราะถ้าหุ้มไม่หมดเนี่ยมันจะมีปัญหาคือมันจะแตกนะคะแล้วก็ มันไม่สวยนะคะเนี่ยอันเนี้ย ถ้าไส้ใหญ่แล้วแป้งไม่หมดมันจะเป็นอย่างนี้เหลืออย่างนี้นะคะแล้วก็อาจจะเติมได้ค่ะตรงนี้เราเติมได้เราเอามาเติมได้นะคะถ้าเกิดมันไม่พอเราก็มาเติมแปะได้นะคะอย่างนี้ ถ้ารู้สึกว่ามันติดมือเราก็แตะน้ำนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ปั้นสาคูมาได้ประมาณ10กว่าลูกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันสำหรับแป้งที่เหลืออยู่นะคะ อันนี้เราสามารถเก็บไว้ได้นะคะปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมานึ่งกันนะคะพี่อุ้ยใช้เป็น ที่เป็นหม้อแบบนี้นะคะที่ใช้ในการนึ่งนะคะไม่ต้องใช้ซึ้งใหญ่แต่ถ้าเราทำเยอะเราก็ใช้เป็นซึ้งใหญ่ๆได้ค่ะพี่อุ้ยทำทานเองก็ใช้แบบนี้นะคะเราก็เอาใบตอง นะคะใบตองกล้วยธรรมดาเนี่ยค่ะวาง นะเพื่อไม่ให้มันติดนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ เอา สาคูมาเรียงนะคะที่เราปั้นเสร็จแล้วมาเรียงใส่ไว้เลย เรียงไว้ไม่ ให้ติดกันนะคะเพราะเดี๋ยวพอเวลามันสุกแล้วเราจะได้เอาออกได้ง่ายๆค่ะ นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้เราเตรียมหม้อก่อนนะคะ เปิดแก๊สรอให้น้ำเดือดนะคะรอให้น้ำเดือดก่อนนะแล้วเราค่อยเอา สาคูมานึ่งค่ะ ตอนนี้น้ำในหม้อเดือดแล้วนะคะเราก็จะ เอา สาคู ไปนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งประมาณ15นาทีนะคะ เห็นไหมคะ ปิดฝาค่ะ ตอนนี้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะเราก็มาดูกันนะคะว่าสาคูเรา ถ้าตัวใสแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะยกลงได้เลย อันนี้ใสแล้วนะคะเดี๋ยวเรายกลงค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมนะคะจาน ที่สำหรับจะใส่สาคูไส้หมูนะคะ เอาใบตองรองนิดนึงนะคะแล้วก็ใช้น้ำมันจาก กระเทียมเจียวนี่ก็ได้ค่ะ นะคะลูบไปนิดนึงบริเวณที่ก้นจานนะคะจะได้ไม่ติดนิดหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจัดจาน สวยงามทานพร้อมกับผักอาจจะเป็นผักชีหรือผักสลัดแล้วก็ เติมความแซ่บด้วยพริกขี้หนูนะคะอร่อยมากๆค่ะสามารถทำทานที่บ้านได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ กับเพจของพี่อุ้ยด้วยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ สาคูไส้หมู